สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาชวนคุยวิเคราะห์กันนะครับถึงเรื่องสถานการณ์นะครับทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ ตราบใดที่โลกใบนี้นะครับปกครองด้วยอธรรมเนี่ยการกดขี่และการปลดแอกนะโลกนี้ก็ยากนะครับนะที่จะหลีกหนีนะความขัดแย้งและสงคราม ผมแทบจะนะครับฟันธงได้เลยว่าโลกนี้หากยังใช้กิเลสตัณหาในการดำเนินต่อไปนะครับความขัดแย้งและสงครามใหญ่และก็สงครามโลกครั้งที่สามเนี่ย ก็ย่อมมีโอกาสเกิดขึ้นนะมันเป็นไปตามเหตุปัจจัยของมันนั่นเอง แก่นกลางวัฏจักรสงครามเนี่ยก็มาจากพฤติกรรมของมนุษย์นะครับที่มีมานับเป็นพันๆหมื่นๆปีของสัญชาตญาณนะครับของการล่าและเหยื่อ นะครับของการกดขี่แล้วก็เรื่องของการปลดแอกนะซึ่งมันเป็นอำนาจของกิเลสตัณหาอธรรม แม้ว่านะบริบทโลกเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรเช่นใดก็ตามตราบใดที่พฤติกรรมจากสัญชาตญาณของการล่าและเหยื่อ ของการกดขี่และปลดแอกเนี่ยยังคงมีอยู่นะครับ ตราบนั้นโลกก็ยากนะครับที่จะว่างเว้นว่างเว้นจากสงครามอย่างแน่นอน วัฏจักรรอบนี้นะครับในช่วงเวลาขณะนี้เนี่ย นะ ก็คือทศวรรษ สองพันยี่สิบ เนี่ยนะครับนะที่กำลังดำเนินไปก็ดีเนี่ย ก็ไม่น่าจะแตกต่างนะครับจากวัฏจักรที่ผ่านมาก่อนหน้านี้นะในสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและสงครามโลกครั้งที่สองเพราะว่าแก่นกลางเป็นสิ่งเดียวกันคือกิเลสตัณหานะที่ส่งผ่านพฤติกรรมของการล่าและเหยื่อ ของการกดขี่และการปลดแอกมันยังคงเหมือนเดิมนะครับแม้ว่าบริบทโลกเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปก็ตาม ก็ต้องเตรียมนะครับรับมือนะครับว่าอย่ามองเห็นแค่เปลือก นะครับ แต่ให้มองให้เห็นแก่นกลางของแรงขับเคลื่อนนะของวัฏจักรสงครามนะครับพฤติกรรมต่างๆเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลยนะครับนะแม้โลกจะผ่านไปกี่พันกี่หมื่นปี น่าจะรอดยากนะครับในทศวรรษนี้นะครับสงครามใหญ่ นะเพราะว่าภายใต้พฤติกรรม ของการล่าและเหยื่อของการกดขี่และการปลดแอกเนี่ย มันก็น่าจะนะเกิดขึ้นนะซ้ำอีก นะเป็นวัฏจักรนะรอบใหม่ นะเพราะว่ามันมีแรงขับเคลื่อนเป็นแก่นกลาง ของสงครามนั่นเองแม้บริบทภายนอกจะเปลี่ยนแปลงไปนะครับ จะไปกี่พันกี่หมื่นปี ก็เป็นเช่นนี้แหละครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ